อืม
อืม เฮ้ยมี เอ๊ะ sorry มีปลาราดพริกด้วย
เอาอีกแล้ว
แต่ไม่เอาหรอก
อย่ามองนี่อีกนะ
มองมอง
มองซ้าย
ต้องมองซ้ายอันนั้นเฮ้ยพี่เดี๋ยว อืม ห้าร้อยจานพี่ สิบบาท เมลอนเมลอนพี่
เอาไหม โค้ก
เมลอน
เอาป่ะ
เมลอนหรืออะไรวะนะ
เหมือนแตงไทยบ้านเราเอาป่ะ เอาป่ะ
ถ้าเมลอนมันกินแต่
ไม่มาดิมา แกจะมานี่อยู่ได้ What is it
เมลอนนะพี่ อ่ะ
ถามว่าอะไรดันตอบว่ากี่บาท
เมลอนเหรอพี่ อ่ะ วัน
แตงกวาไอ้แตงโมไหม
ไม่ เดี๋ยวหนูก็ถ่ายวิดีโอไว้
ถ้าบ้านเราถ้าบ้านเรากี่บาท
พี่หนูถ่ายวิดีโอไว้
ถ้าบ้านเรากี่บาท
ถ้าบ้านเรา
ยี่สิบสามสิบเนาะ
ประมาณนะ แบงค์อะไรวะ
เฮ้ยพ่อค้าสุดหล่อด้วยเวย แต่ว่าไปไปฝึกภาษาอังกฤษอีกนิดนึงก็ดีนะ <coughs> เดี๋ยวหยุดก่อน